สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอบทสนทนาภาษาญี่ปุ่นอีกสักหนึ่งชุดกันเนาะ มาฟังตัวอย่างก่อนเลย
転勤おめでとうございます。
ありがとうございます。
ミラーさんが東京へ行ったら寂しくなりますね。
そうですね。
東京へ行っても大阪のことを忘れないでくださいね。
もちろん。皆さん暇があったら、ぜひ東京へ遊びに来てください。
ミラーさんも大阪へ来たら電話をください。一緒に飲みましょう。
ええ、ぜひ。皆さん、本当にいろいろお世話になりました。
頑張ってください。お体に気をつけて。
はい。皆さんもどうぞお元気で。
มาเริ่มประโยคแรกกันเลย ประโยคแรกนะคะ ขอแสดงความยินดีกับการย้ายของคุณด้วยนะคะ
転勤おめでとうございます。
คำว่าเทงกิเนี่ยก็เกี่ยวกับการย้ายเนาะ transfer โอเมเดโตโกไซมัสก็ขอแสดงความยินดีทั่วๆไป
ありがとうございます。
อาริกาโตโกไซมัสก็ปกติเนาะ
ミラーさんが東京へ行ったら寂しくなりますね。
แปลว่าคุณมิลเลอร์ถ้าไปโตเกียวแล้วพวกเราจะคิดถึงคุณนะโตเกียวเอ๊ะอิตาละนี่คือถ้าไปโตเกียวซาบิชิคุนาริมัสเนะซาบิชิเนาะซาบิชิตัดเปลี่ยนอีเป็นคุตามด้วยนาริมัสก็คือเราจะคิดถึงคุณเราคงจะเหงาอะไรอย่างนี้โอ้ไม่ค่อยยอมมาเท่าไหร่
そうですね。
โซเดเทสก็ง่ายๆเนาะใช่แล้วล่ะค่ะ
東京へ行っても大阪のことを忘れないでくださいね。
แปลว่าไปอยู่โตเกียวแล้วก็อย่าลืมโอซาก้านะคะโตเกียวเอะอิเตโมโอซากะโนะโคโตโอะวาสุเรไนเดะคุดาไซเนะอันนี้ศัพท์ง่ายๆอยู่เนาะ
もちろん。
โมจิโร่ก็แปลว่าแน่นอน คำนี้ก็ใช้บ่อยนะคะ เราดูไปเราก็คอยจำเนาะว่าเขาใช้คำอะไรบ่อยๆมั่ง เราก็จำไว้เผื่อว่าเวลาเราใช้เราก็จะได้ดึงเอาคำนั้นมา
皆さん暇があったら、ぜひ東京へ遊びに来てください。
แปลว่าทุกคนครับ ถ้ามีเวลาก็ไปเยี่ยมผมที่โตเกียวบ้างนะครับ มินาซังก็คือทุกคนเนาะ ฮิมะนี่ก็ว่างๆ เซบินี่ไปให้ได้นะอะไรเงี้ย โตเกียว เอ๊ะ อาโซบินี่ อาโซบิก็เที่ยวเล่นเนาะ อาโซบินี่ คิเตะคุดาไซไปเยี่ยมผมที่โตเกียวบ้างนะครับ ไปเที่ยวเล่นหาผมที่โตเกียวบ้างนะครับ อะไรประมาณนี้
ミラーさんも大阪へ来たら電話をください。
ก็แปลว่าเวลาคุณมาโอซาก้า คุณก็โทรหาพวกเราบ้างนะ อันนี้เสียงผู้ชายเนาะ ไม่ใช่คะ เดนวะก็โทรศัพท์เนาะ เขาใช้คำว่าเดนวะโอคุดาไซเลย ง่ายๆเนาะ กรุณาโทร โอเค
一緒に飲みましょう。
อิโชนิก็ด้วยกัน อิโชนิโนมิมาโช ก็คือจะได้ไปดื่มด้วยกันยังไงล่ะครับ
ええ、ぜひ。
เอ เซฮิ เซฮิ ก็คือเนี่ยเมื่อกี้แน่นอนเลย
皆さん、本当にいろいろお世話になりました。
ความหมายไม่ขึ้น แปลว่าทุกๆคนครับ ผมขอขอบคุณจริงๆในสิ่งที่พวกคุณทำให้ผมนะครับ ฮนโตนี่คือจริง โอเซวะนินาริมาชิตะ เป็นรูปอดีตเนาะ
頑張ってください。お体に気をつけて。
แปลว่าโชคดีนะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ การบาเตคุดาไซ ประมาณว่าพยายามเข้านะนี่นะประโยคเด็ดของญี่ปุ่นเนาะ ส่วนโอคาราดะนิกิโอสุเคเตะก็ ดูแลตัวเองด้วย คาราดะก็ร่างกายเนาะ กิโอสุเคเตะก็ดูแลร่างกายด้วย
はい。皆さんもどうぞお元気で。
ครับ ขอให้ทุกคนตัวเองดูแลตัวเองด้วยเช่นกัน ก็ มินาซังโม โดโซโอเกงกิเดะ เราก็งงเนาะ ทำไมโอเกงกิ เดะ เดะ มันมีอะไรต่อหรือเปล่า มันเป็นประโยคคำพูดของเขาอะเนาะ เอาไปฝึกใช้ดูนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ได้ประโยคการ อวยพรเล็กๆน้อยๆนะคะ มิลเลอร์นี่รู้จักกันดีเนาะ ถ้าใครเรียนมินาโนะก็จะรู้จักคุณมิลเลอร์ อันนี้คุณมิลเลอร์เขาได้ย้ายไปอยู่โตเกียว ก็มีการอวยพรนิดหน่อย นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ มาตาเน่